สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จิ๋วก็จะมา เออเรียกว่าอะไรอะแชร์ความรู้สึกต่อลิปสติกทั้งหมดทั้งมวลที่มีนะคะ ว่าชอบยี่ห้อไหนบ้าง แล้วก็เป็นอายไลเนอร์ที่น้องๆถามกันเข้ามาเยอะมากว่าพี่จิ๋วใช้อายไลเนอร์แบบไหนใช้เจลหรือว่าเออเป็นแบบ liquid เป็นแบบปากกาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เริ่มกันก่อนเลยที่ อายไลเนอร์ อายไลเนอร์แบบ ปากกานะคะ มันเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเขาเรียกว่า eyeliner pencil หรืออะไรสักอย่าง ซึ่งมันจะเป็นหัวพู่กันอย่างนี้ค่ะที่จิ๋วใช้ ปกติใช้ของ Kiss Me ค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันหมดแล้ว ก็จะใช้เป็นของ Cosluxe นะคะ ราคาถูกกว่า แต่ก็ดีเหมือนกัน แล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะเป็น อายไลเนอร์จำพวกเป็นเนื้อดินสอ ที่เป็นสีสีต่างๆ นานานะคะ ของจิ๋วใช้ของ Three Concept Eye ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ได้ดูรูปใน ไอ จี จิ๋วที่จิ๋วจะแต่งตาเป็นสีสี สีชมพู สีเขียว สีเหลืองอะไรอย่างนี้นะคะ จิ๋วก็จะใช้ พวกนี้ช่วยเข้าไปด้วยนะคะ อย่างเช่นสีมิ้นท์เนี่ย จะแต่งล่าสุดเลย ซึ่ง ของพวกนี้นะคะ จิ๋วพรีมาจาก เอ่อ เว็บ อะไรอะใน Facebook อะค่ะ ชื่อ Vivi Korea V I V I แล้วก็คำว่า Korea นะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้ายอยู่ ถ้าสมมติว่าสนใจยังไงก็ลองไปหาดูได้นะคะ แล้วต่อมา ก็จะเป็น อายไลเนอร์ที่จิ๋วใช้ด้านล่าง ถ้าสมมติว่าอยากจะให้อายไลเนอร์แบบเฉียบมากที่สุดจริงๆนะคะ แนะนำว่าอย่าใช้แบบ เอ่อ พู่กัน ไม่ใช่พู่กัน เออ แบบปากกา <laughs> แบบปากกานะคะ อย่าใช้ด้านล่าง เพราะว่ามันจะเยิ้มได้ ให้ใช้แบบเจลค่ะ แบบเจลเป็นแบบนี้ นะคะ แบบนี้ ซึ่งจิ๋วใช้เป็นของ Maybelline จริงๆใช้ของอะไรก็ได้ค่ะ มันก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน เพราะว่า เออมันจะพอมันแห้งเนี่ย มันจะอยู่คงทนกว่าแบบปากกาเยอะ ปากกาเนี่ยมันจะเยิ้ม ถึงแม้จะเป็นรุ่นกันน้ำยังไงก็เชื่อว่าก็เยิ้มเหมือนเดิมนะคะ แต่รุ่นนี้ถ้าสมมติว่าแห้งแล้วมันก็จะแบบติดทนนานเลย ล้างก็ยากด้วย ค่ะ และต่อไป เป็นลิปสติกกันดีกว่า ลิปสติกทั้งหมดมีเท่านี้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นอายแชโดว์ เอาออกก่อน นี่ค่ะ ลิปสติกทั้งหมดมีอย่างนี้ อย่างที่หลายๆคนถามกันเลยว่า เห็นจิ๋วใช้ของ Tom Ford นะคะ ก็จริงๆจิ๋วไม่ได้ใช้ของ Tom Ford ยี่ห้อเดียวหรอก มันแพง แต่ว่าที่ซื้อมาก็เพราะว่าหลงไหลในสีของมันนั่นเองนะคะ ทั้งหมดมีห้าแท่ง มีสีอะไรบ้าง สีแรกที่ซื้อมาเลยนะคะ หลายๆคนถามว่าจะซื้อ Tom Ford แท่งแรกเนี่ย เพื่อให้มันได้คุ้มมากที่สุดอยากใช้จนหมดแท่งเนี่ย จะเลือกสีใดระหว่าง Spanish Pink หรือว่า Pink Dust ก็จริงๆมันแตกต่างกันตรงที่ Spanish Pink นะคะ มันจะออกส้มมากกว่า ส่วนเอ่อ Pink Dust เนี่ย มันจะออกทางโทนชมพูมากกว่า ถ้าคนผิวเหลืองอย่างจิ๋ว จริงๆจิ๋วแนะนำให้เป็น Spanish Pink นะคะ เพราะว่ามันจะ เอ่อ เหมือนเรียกกับว่าไง มันจะเข้ากับสีผิวเรามากที่สุด แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณแต่งเสื้อผ้าแต่งตัวโทนไหนมากกว่าเท่านั้นเอง ถ้าสมมติว่าแต่งโทนชมพูมากกว่าก็เลือก Pink Dust ไปเลย แต่จิ๋วส่วนมากชอบใส่สีส้ม สีเหลือง สีครีม สีขาวอะไรเงี้ย จิ๋วก็จะใช้ Spanish Pink นะคะ เป็นความชอบส่วนตัว ลิปสติก Tom Ford ดียังไง ตอนนี้จิ๋วทาของอีกยี่ห้อหนึ่งอยู่ มันดีตรงที่ เอ่อ มันกลบสีปากได้เนียนสนิทมากโดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องทาคอนซีลเลอร์ก่อนลงลิปเลย คือมันจะให้สีที่ค่อนข้างวิ มันจะให้สีที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เนาะ ก็ถือว่าเป็นลิปที่ค่อนข้างดีถึงดีมากที่สุดยังไม่เคยเจออะไรดีขนาดนี้ แต่ว่าพอมาเทียบกับราคาแล้ว ก็จะรู้สึกว่าอีกยี่ห้อหนึ่งดีกว่า ด้วยความที่มันเป็นราคาที่จับต้องได้ง่าย สามารถซื้อได้หลายสีมากกว่า ใช่ไหมคะ ก็อย่างอันนี้ที่จิ๋วทาอยู่นะคะ จะเป็นสี ห้าศูนย์สอง ของ Three Concept Eye เหมือนกันของเกาหลีอะค่ะ ที่จิ๋วพรีจากเว็บเมื่อกี้ที่บอก แล้วเมื่อวานทำเละไป จะปิดฝา แล้วก็จับปุ๊บ อ้าว เละเลยค่ะ ลิปสติก ซึ่งเนื้อเขาเป็นยังไง ก็คือเนื้อเขาจะไม่ได้เข้มข้นเหมือนกับ Tom Ford แต่ว่าถามว่าดีไหม ดี แล้วก็เหมาะสมกับราคาที่เขาเป็นค่ะ เชื่อถือได้ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ก็ต้องระวังของปลอมหน่อย ร้านไหนที่แบบว่าจะถูกกว่าครึ่งนึง ถูกกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ก็ให้สันนิษฐานไว้ว่าอาจจะเป็นของปลอมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ของปลอมของ Three Concept Eye เนี่ย จะค่อนข้างเกลื่อน ยังไงก็ระวังไว้ด้วย ต่อมาเป็นลิปสติกของ อุ๊ย ของ Bisous Bisous ค่ะ อันนี้เป็นสีออกแดงๆหน่อย ใช้ดีเหมือนกัน แต่ว่า เอ่อ คอลเลกชันนี้เขาจะออกโทนค่อนข้าง summer นิดนึงนะคะ ก็จะแบบร้อนแรง <laughs> สีจะค่อนข้างแบบ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ สีเข้ม สีแรงไปหน่อยอะก็เลยจะไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าปกติจิ๋วชอบทาสีนูดอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว อันนี้เป็นแบบ glitter ค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าเขาจะเป็น glitter ทั้งแท่ง แต่เปล่าจ้า ข้างในจะไม่มี glitter นะคะ แต่ถามว่าพอทามามันมี glitter ไหม มี แต่ว่าจะไม่ได้เยอะขนาดที่เราเห็นในแท่งนะคะ อ่ะ ต่อมาเป็น ขอนี้ดีกว่า แท่งนี้ตอน ตอนก่อนหน้านี้นะคะ จิ๋วใช้บ่อยมาก ใช้จนเหลือเท่านี้ อันนี้จะเป็นของ อี ทู ดี ค่ะ ซึ่งซื้อมานานแล้ว แล้วก็ใช้ค่อนข้างคุ้มนะคะ ต่อมาเป็นลิปสติกของ แม็ก ปกติแล้วจิ๋วก็เห็น เอ่อ คนทั่วไปค่อนข้างชอบ แม็ก นะคะ จะใช้แบบหลายสีเลย แต่บังเอิญไม่รู้ทำไมจิ๋วมีแค่ของ แม็ก แค่แท่งเดียว เนื้อดีไหม ก็เนื้อดีค่ะ แต่ว่าไม่ ไม่ได้ชอบเท่ายี่ห้ออื่น <laughs> นะคะ แล้วก็จะเป็นของ Make Up Forever อันนี้เป็นแท่งแรกที่ได้มาเหมือนกัน ไม่กล้าใช้หมด เนื้อดี เออปิดสีปากได้เยอะเหมือนกัน แล้วก็สีเขาค่อนข้างเยอะมาก มีให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเนื้อ matte หรือว่าไม่ matte นะคะ ไปจะไปเรียกว่าอะไร ไปจนตลอดเนื้อที่แบบค่อนข้างชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาเป็นของ Kiss Me เอ้ย ไม่ใช่ดิ อ่ะ อันนี้ก่อนละกัน อันนี้เป็นของ Can Make ค่ะ Can Make จะเป็นสีแบบนี้ ซึ่งลิปสติกของ Can Make นะคะ ถ้าคนที่ไม่ชอบเนื้อ matte เนี่ย ไม่ชอบปากแห้ง เพราะว่าปากแห้งอยู่แล้วนะคะ อย่าซื้อ อย่าซื้อ เอ่อ ยี่ห้อนี้ เพราะว่ายี่ห้อนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเนื้อ matte ลิปสติกแบบ matte ทุกชนิด เธอใช้ได้อย่างเงี้ย ซื้อได้ แต่ว่าถ้าคนที่ปากแห้งแล้วเนี่ย ไม่ชอบให้ปากแห้งอีกก็อย่าใช้นะคะ เพราะว่าปากมันอาจจะลอกได้ ต่อมาเป็นของอะไรอะ ของอะไรอะจำไม่ได้นะคะ เป็นแท่งอย่างนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่แพ็กเกจเขาจะค่อนข้างแบบหลุดง่ายอะ แล้วก็แท่งหนึ่งประมาณเกือบสี่ร้อยบาท จิ๋วก็เลยรู้สึกว่า เออ มัน มันแพงไปนิดนึง กับการที่แบบ เนี่ย หมุนลงมา เอ้ย หมุนขึ้นมาใช่ไหมคะ แต่พอหมุนกลับไปอ้าวค้าง คือแพ็กเกจจะค่อนข้างไม่ค่อยคงทนเท่าไหร่ เนื้อเป็นไง เนื้อก็จะคล้ายๆตัวเมื่อกี้ค่ะ คือค่อนข้างแมตต์ จะไม่เหมาะสำหรับคนที่ปากแห้ง นะคะ ก่อนทาลิปสติกเนี่ย จริงๆแล้วมันมีการบำรุงริมฝีปากอย่างอื่นอีก ที่ทำให้ลิปสติกติดทน แล้วก็ทำให้ เอ่อ ปากไม่ลอก ไม่เป็นขุยนะคะ เดี๋ยวหาก่อนนะ ว่ามันอยู่ตรงไหน ว้าย หาไม่เจอ เอาไปไว้ไหนก็ไม่รู้ ใช้อยู่เมื่อกี้แท้ๆ นะคะ เออ อ่ะ บอกเลยก็ได้ว่ามันเป็น เอ่อ ลิปทรีทเมนต์ของ Baby Kiss นะคะ ใช่ไหม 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 เออ ใช่ใช่ เดี๋ยว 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 หาดูก่อน หาดูก่อน โอ๊ย หาไม่เจอ ไปไหนเวะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง มีสิ เอ้ย ไปไหนวะ เมื่อกี้ยังใช้อยู่เลย นั่นแหละ น่าจะเป็น